สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงรองลุยสวนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ หนอง
ป่าหมาก
ปลาหมากนะคะตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาติดตามผลงานของสามเกลอเวอร์แพนนะคะ เรามาที่สวนของป๋าสังเวียนแล้วกันอาป๋าเวียนนะคะ
อ่าครับ
วันนี้เรามาติดตามผลการใช้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังตัดพอดี แล้วก็มีที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
สวัสดีครับ
ท่านข่าว
ผมโค้ชโคมปรัชญาพลอนันทนาวรินทร์ครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสวนป่าสังเวียนครับตลอดปี
ค่ะ ที่สวนตรงนี้เป็นหมอนทองนะคะ หมอนทองทั้งหมดเลยปะคะ
ครับ ทั้งหมดเลยเมื่อมีพวงมณีปนมั่งนิดหน่อยกระดุมไม่กี่ต้นแล้วก็
ไม่กี่ไม่กี่ต้น
เออถือว่าหมอนทองแล้วกัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่หมอนทอง
อันนี้ประมาณประมาณกี่ต้นนะคะที่นี่
รวมทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็อยู่ประมาณร้อยแปดสิบถึงสองร้อยต้นประมาณนี้แหละ
สองร้อยต้นนะคะ แล้วอายุอะคะอายุอานามทุเรียน
อายุก็ สูงสุดมันก็สิบกว่าปีอ่ะฝั่งนู้นก็ประมาณยี่สิบกว่าปีกับสามสิบปีก็มีแล้วก็เพิ่งสี่ห้าปีกำลังสอนมีลูกก็มี
สอนมีลูกด้วยแล้วก็
ตายไปปลูกไปแซมไปอ่ะ
แล้วก็สูงสุดที่เก็บลูกได้ประมาณสักเท่าไหร่คะต้นหนึ่งต่อต้นค่ะ
ต่อต้นมันก็ต้นหนึ่งผมก็ไว้ร้อยกว่าลูกร้อยกว่าลูกหกสิบลูกมั่งเจ็ดสิบลูกมั่งแล้วแต่คือปีนี้คือฝนมันมากมันรัดใบอ่อนบ่อยถือว่าดีมันมันไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ไงแต่นี่ปัญหาปัญหาตรงนี้ว่าลูกไม่ค่อยโตใช่ไหมแต่ต้นไหนที่มันไม่รัดก็โตสวยมันอย่างต้นนู้นเห็นไหมเออมันอย่างต้นนี้มันรัดบ่อยมันก็ไม่ค่อยสวย
อ่า ก็คือ อืม อันนี้เป็นที่อากาศเลยใช่ไหมคะเป็นที่อากาศเป็นที่ฝนเลย
ครับฝนมันเยอะ
ค่ะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยค่ะที่ที่มาครั้งที่แล้วคือได้มาถ่ายดอกละ
อากาศ
ดอกใช่ไหม
ได้เห็นดอกกันละ
โอ้ดอกเต็มต้นทุก
ดอก
โอ้ดอก
ต้นเลย
ซึ่งตัวนั้นประสบปัญหาเนาะป่าก็คือฝนเยอะและดอกไม่มา
ครับ แล้วแล้วอีกอย่างฝนเออดอกไม่มา
อ๋อ
ดอกไม่มา
พอดอกจะมาจะมาฝนหยุด
ฝ่อแห้งเหลือง
อ่าดอกฟอแห้งพอเช้าขาวอ่ะพอมันแบบบ่ายแดงมันอย่างเงี้ยผมก็พ่นคู่หูเลยพ่นสามวันผมก็พ่นสามวันพ่นจนได้อ่ะจนออกดอกจนได้
อืม
สูตรใหม่สูตรพัฒนาใหม่
อ่ะทีนี้มันก็มีการลายรุ่นขึ้นมาพอลายรุ่นขึ้นมาพอมีลูกมีปัญหาร่วงมั่งอะไรมั่งเสียหายมั่งอะไรมั่งทีนี้มันก็ได้รุ่นรุ่นที่สามเนี่ยมันก็ถือว่าดกอยู่ต้นนึงก็เป็นร้อยลูกขึ้นก็มี
เหมือนกับว่าทำมันหลายรุ่นนี่เราเราก็ประสบปัญหาเหมือนกันในการดูแลหรือเปล่าคะ
ใช่นั่นแหละสำคัญ
อ๋อเห็นว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือสภาพต้นไม่ใช่อย่างนี้เลย
ครับ
แทบจะไม่เก็บไว้ละ
ป่าจะทา
คือเหมือนว่าปีที่แล้วผมยังไม่เคยใช้แต่หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จผมใจผมท้อแล้วแล้วทีนี้ผมก็เจอแบบเพื่อนบ้านเขาลองแนะนำมา
ค่ะ
อ่าว่าเอาลองใช้ดูหาว่าดีคือว่าต้องคบกันนานหน่อยถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องคุยกันแล้วนะ <laughs> คือว่าผมผ่านมาเยอะแล้วพวกเคมีพวกอะไรมันเหมือนกับว่าโดนหลอกตลอดอ่ะเนี่ยทุเรียนต้นขนาดนี้ใครว่าไม่ป่วยป่วยใบไม่มีเลยลองจากใบไม่มีต้นนี้ผมไว้ร้อยร้อยกว่าลูกร้อยยี่สิบลูกแล้วต้นนี้เนี่ยจะตัดหมดไปแล้ว
อันนี้คือเราเราดูจากสภาพต้นด้วยใช่ไหมคะในการที่ไว้ไว้ลูกได้ขนาดนี้หมายถึง
ครับ ก็ก็ผมเห็นใบมันไงใบมันอาจารย์คือดูใบดูอะไรมันสมบูรณ์ดีเหลือเกินแล้วอีกอย่างต้นมันระบบไอ้ท่อน้ำเลี้ยงอะไรก็ดีไงผมก็ลองลองลองไว้ดูแล้วก็หญิงเกษตรใส่บ่อยหน่อยนึงป้อนทั้งล่างหน่อยลองดูทีนะเพราะว่าเออเราก็ฟังเขามานักมันก็ลองเชื่อมั่นตัวเองบ้างลองทดลองตัวเองบ้างผมส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ผมทำ
อ่า อ่า อืม
แล้วช่วงหนึ่ง
สวนน่ะ
ลุ้น